หลังจากก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอกระบะ Isuzu D-Max เวอร์ชันจีน ที่มีการอัปเดตในส่วนขุมพลังเบนซินใหม่ ตอนนี้มีการประกาศราคาจำหน่ายออกมาแล้วนะครับ พร้อมกันกับ Isuzu MU-X ที่มีการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่นี้เช่นกัน แน่นอนว่าเวอร์ชันจีนจะมีความแตกต่างจากตลาดอื่น และมีความหลากหลายมากเลยนะครับ โดยกระบะ Isuzu D-Max จะมีราคาเริ่มต้น 705,000 บาท กระบะ Isuzu D-Max เวอร์ชันจีน มีการจำหน่ายโฉมก่อนไปด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดมีการเพิ่มขุมพลังใหม่ นั่นคือเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบ ซึ่งเป็นขุมพลังจากฟอร์ดนะครับ ให้พละกำลังสูงสุด 220 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดจาก ZF ขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์ ไฮไลท์อีกอย่างคือช่วงล่างด้านหลัง ที่เพิ่มตัวเลือกในแบบคอยล์สปริง 5 ลิงก์เพื่อความนุ่มนวลในการโดยสารมากขึ้น โดยตัวรถจะมีหน้าตาแบบเดียวกันกับ Isuzu MU-X ทั้งยังมีการออกแบบดีไซน์ภายในห้องโดยสารใหม่ ให้มีความแตกต่างไปจากตลาดอื่น ซึ่งมีความหรูเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และยังมาพร้อมกล้อง 360 องศา หน้าจอสัมผัส 8 นิ้ว คันเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้า ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย รวมถึงเบรกมือไฟฟ้า สำหรับราคาจำหน่ายในเมืองจีนจะมีทั้งหมด 8 รุ่นย่อย ราคาคิดเป็นเงินไทยไม่รวมภาษีนำเข้า เริ่มต้น 705,000 บาท ถึง 941,000 บาท ทางด้าน Isuzu MU-X ก็มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะเดียวกันนะครับ คือติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร พร้อมเกียร์ออโต้ 8 สปีด ในจีนจะมีทั้งรุ่น 5 และ 7 ที่นั่งให้เลือก ราคามีทั้งหมด 8 รุ่นย่อย เริ่มต้นที่ 859,000 บาท ถึง 1,137,000 บาทครับ